สวัสดีค่ะ ชื่อเจสค่ะ นางสาวชนิดาเมตตาอายุ 17 ปีค่ะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสตรีสมุทรปราการค่ะ เป็นคนขี้ลืม ขี้เศร้าแล้วก็ขี้เหงามากค่ะ คติประจำใจเหรอคะ ก็อย่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำค่ะ มันเป็นการคิดบวก วันนี้ยังไม่ทำดีที่สุดค่ะ มันเหมือนเป็นการแบบว่า ถ้าเราไม่ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ก็เราก็จะคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องมีอะไรทำแต่ถ้าเราทำวันนี้ให้ดีที่สุด เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่มีอะไรทำก็จะไม่มีชีวิตอยู่ต่อพรุ่งนี้ เอาวันนี้ค่ะ ร่าเริงค่ะ พูดเก่งแล้วก็ยิ้มง่ายมาก แล้วก็ขี้ลืมมากๆ เป็นคนขี้ลืมมากๆ ต้องเตือนตัวเองตลอดเวลา ขนาดเวลาจดไว้ก็ยังลืมว่าจดไว้ไหน ความสามารถพิเศษชอบเต้นค่ะ เต้นเก่ง เริ่มต้นของการเต้นนะคะ คือตั้งแต่อนุบาลแล้วค่ะ เป็นคนที่ชอบกิจกรรมเต้นมาก เวลาคุณครูมีงานเต้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาเรียกเราไป เราก็เลยคิดว่าเราน่ะเต้นเก่ง เต้นได้ ก็เลยแบบชอบมาตั้งแต่อนุบาล ก็เต้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ ทุกกิจกรรม จริงๆเต้นได้ทุกแนวเลยค่ะ จริงๆแล้วเต้นได้ทุกแนวไม่ว่าจะเป็น ต่างประเทศหรือว่าของไทยหรือว่าแนวอีสานหรือว่าอะไรเงี้ยเต้นได้หมดเลยค่ะ ได้ทุกเพลง เพราะว่า มีเพื่อนแนะนำมาว่า แอปเนี้ยมันเป็นแอปสำหรับเต้นเป็น challenge ที่เต้น เราก็เลยแบบไปลองโหลดมาดู แล้วก็ดูแล้วเต้นมันเต้นง่ายมันเป็นแกะท่าง่ายๆค่ะ ประมาณคลิปละ 10-15 วิเอง ก็เลยเต้นมาเรื่อยๆค่ะ <laughs> หนูส่วนมากจะเต้นแล้วก็ save เก็บไว้ลง IG มากกว่าเอาลง TikTok ค่ะ ลง TikTok ไม่ค่อยได้ลง ดีมากค่ะ ก็คือคนก็ reply มาให้ส่งเพลงมาให้เราไปเต้นเรื่อยๆค่ะ
แล้วเราทำตามเขาไหม
<laughs> ก็ทำค่ะ ถ้าไม่ทำเดี๋ยวเขาบ่นเอา ปกติ งานอดิเรกของหนูก็คือเขียนนิยายค่ะ แล้วก็ฟังเพลง ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ดูซีรีส์เพื่อเอาไปเขียนนิยายต่อ เริ่มต้นเขียนนิยายตั้งแต่ม.2 ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ เคยอ่านนิยายเป็นนิยายแชทอะค่ะในแอปแอปหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาแต่งดีนะ แล้วเราก็เสพมาเรื่อยๆเสพมาเรื่อยๆจนเราคิดว่าเราก็แต่งได้ แล้วก็เริ่มเขียนเริ่ม ดูจากซีรีส์เอามาคิดเองปรับเองอย่างเงี้ยค่ะ นิยายของหนูเป็นรักโรแมนติกค่ะแล้วก็เป็น ความเศร้า เพราะว่าเป็นคนชอบอ่านนิยายอยู่แล้วค่ะ ในที่บ้านมีนิยายเยอะมากหลายเล่มมาก ปกติชอบใส่เดรสค่ะ ค่ะแล้วก็มันหนูไม่มีสไตล์ที่ตายตัวค่ะก็คือชอบไปเรื่อยๆแบบตามความนิยม ในตอนนั้นๆปกติไม่ดูแลเลยค่ะร่างกายก็มีแค่ทาโลชั่นแล้วก็อาจจะทานอาหารเสริมนิดหน่อยค่ะออกกำลังกายเฉพาะตอนที่รู้สึกว่าเอ้ยเราเริ่มจะไม่นี่แล้วนะก็คือช่วงนี้แหละค่ะคือถ้าเริ่มอ้วนแล้วก็จะออกกำลังกาย แต่เน้นดูแลตัวเองในการนอนค่ะนอนให้มากกว่า8ชั่วโมง ความลับก็คือเป็นคนขี้เซามากๆค่ะคือถ้าใครโทรมาปลุกต่อให้โทรมา100สายคือไม่รับแน่นอนไม่มีทางรับแน่ๆค่ะถ้าโทรมาแล้วหลับคือโชคดีมากๆหลับตายจริงๆค่ะเคยหลับมากที่สุด20ชั่วโมงค่ะแบบไม่ลุกขึ้นมาเลย20ชั่วโมงนี่คือไม่ได้สะดุ้งตื่นเองนะคะแม่มาเขย่าปลุก <laughs> ที่นอนมากๆเพราะว่าปิดเทอมแล้วเราไม่มีอะไรทำ แล้วก็เปิดแอร์บวกกับในห้องคือหนูจะปิดแสงให้สนิทเลย <laughs> นอนยาวเรียกว่านอนยาวได้เลย แต่ว่าหนูถือว่านอนน้อยแล้วนะเพื่อนหนูสถิติไปที่22ชั่วโมง ของรักของห่วงนะคะ คงจะเป็น โทรศัพท์ค่ะ ใช่ค่ะโทรศัพท์ เป็นสิ่งที่ห้ามมีใครแตะคือห้ามแตะเลยไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่าจะเป็น คนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนเนี้ยค่ะ ห่วงมากคือโทรศัพท์เวลา มันไม่ได้มีความลับในโทรศัพท์หรอกค่ะแต่ว่าเราห่วงห่วงแบบไม่อยากให้ใครมาจับแค่จับก็ไม่โอเคแล้ว พูดเก่งนะคะการพูดเก่งของหนู เพื่อนเพื่อน ส่วนมากเพื่อนไม่ค่อยได้เรียกหนูเป็นฉายาค่ะส่วนมากเราเรียกกันเธอเธอเธอแทนชื่อค่ะ
เอออย่างนี้เวลาอยู่กันเป็นกลุ่มเรียกเธอเธอเธอแล้วใครหัน
คือ มันถ้าเป็นเพื่อนกันอ่ะเราจะมีทริคค่ะมันเหมือนเป็นเซนส์มากกว่าใช่ถ้าเราเรียกเธออย่างเงี้ยคือเราจะรู้ว่าใครเรียกเราหรือว่า ไม่เคยมีหันมาพร้อมกันเลยคือถ้าเรียกเธอเนี่ยเราเหมือนเราจะรู้กันเองในกลุ่มอะค่ะว่าเรียกใครอย่างเงี้ยใช่น้ำเสียงมันจะแตกต่างกันค่ะ <laughs> เรื่องที่เขินใช่ไหมคะก็คือมีช่วงหนึ่งที่หนูสอบตอนนั้นน่าจะอยู่ป .5 ค่ะก็คือสอบแล้วคือมันต้องแยกโต๊ะสอบใช่ไหมคะแบบเป็นแยกแยกกันในห้องมีประมาณ25คนค่ะแล้วก็มีคุณครูหนึ่งคนคุมสอบตอนนั้นก็คือทำข้อสอบวิทยาศาสตร์อยู่แล้วก็ ทุกคนเงียบมากในห้องสอบคือเงียบมากไม่มีใครลอกกันหรืออะไรยังไงนางนี่ก็นั่งทำข้อสอบแล้วเผลอตด <laughs> หนูว่าเผลอผายลมดังมาก ดัง ดังมากจนทุกคนอะ เลิกทำข้อสอบแล้วหนูก็สะดุ้งขึ้นมาอุ๊ยตด <laughs> ใช่ค่ะ หนูก็แบบ อุ๊ยตดแล้วเพื่อนก็แบบมองหน้าแปลกๆแล้วก็ไม่มีใครทักเพราะว่ารู้ว่าหนูต้องอายเพื่อนก็แบบก้มหน้าทำข้อสอบต่อแล้วก็ก้มหน้าทำข้อสอบต่อความรู้สึกตอนนั้นแบบอยากม้วนกระดาษแล้วก็แทงตัวเองซะ ก็คงนักวิทยาศาสตร์อะค่ะ ใช่เพราะว่าหนูก็ไม่ได้รู้ฐานเงินเดือนเขาหรอกว่าเท่าไหร่แต่ถ้าไม่ติดก็คืออยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้านการประมงเนี่ยแหละค่ะใช่วิจัยสัตว์น้ำ งงค่ะ <laughs> งง พูดติดปากทั้งกลุ่มเลยคือชอบพูดคำว่างงสักพักก็คืองงคุยกับเพื่อนได้แค่สองประโยคแล้วก็งงคือจริงๆอ่ะเราไม่ได้งงค่ะแต่ว่ามันเป็นคำพูดที่แบบงงเฮ้ยงงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพื่ออรรถรสค่ะ มันก็เลยติดปาก ค่ะฝากช่องทางการติดตามหนูได้ที่ YouTube ค่ะหนูทำ YouTube อยู่ ช่อง JESSTMP ค่ะแล้วก็ IG ก็ JESSTMP แล้วก็ Facebook CHANIDAMETTA ค่ะชนิดาเมตตาค่ะ